นอนละเมออยากกินหมูกระทะ โอ้ เป็นหยังคือตาเป็นจั่งซี้ บ่แม่นข้อยอยากนอนติพี่น้อง เออ ง่วงนอน <laughs> อยากนอน นอนก็ไม่ได้ อืม อืม อยากนอนก็นอนโลด ขายดี นอนขาย อืม เอามาให้คนยืม สาวนาโมมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เราก็มีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะในครอบครัวเนาะ มื้อนี้หลังจากที่ทานเจได้ไปเก้ามื้อเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้ก็มีการไอ้คิดอยากกินเนาะค่ะเนาะเนื้อย่าง เนื้อย่างนะคะ ก็พาหลานๆมันมากินเนื้อย่างค่ะ กินอยู่บ้านเราเองเนาะก็จัดการเสียบปลั๊กแล้วก็ใส่เลยเนาะค่ะเนาะใส่เลยหลังจากที่ <laughs> หลังจากที่บ่ได้อั่นกินเนื้อนะคะบ่ได้ทานเนื้อมาแปดเก้ามื้อเนาะก็มีการคิดฮอดเนาะค่ะ คิดฮอดอาหารแบบนี้เนาะค่ะก็ตั้งวงกันจัดการกันกินค่ะ อั่นสามสี่คนเนาะนิดๆหน่อยๆค่ะ นี่ เห็นบ่นั่งนำกันอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเป็นการ <laughs> นี่ ให้มันหายอยากไปเลยนะคะเนาะหลังจากที่เฮาอั่นออกเจมาเนาะก็บ่แม่นอั่นกินเจก็ธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่ามันก็คิดฮอดอั่นเผ็ดเผ็ดคิดฮอดแนวเผ็ดเผ็ดจัดจัดจักหน่อยจั่งซี้น่ะมื้อนี้ก็บ่มีเสียงเพลงเสียงหยังเนาะเราก็สาวนาโมงร้องเองเนาะค่ะเนาะก็บ่บ่ค่อยมีไผอยากฟังดอกค่ะ <laughs> บ่ค่อยมีไผอยากฟังดอกเนาะเพราะว่ามันบ่เป็นตาฟังเนาะเออแต่ว่าก็ก็ให้ได้เว้าเนาะค่ะเนาะให้ได้เว้าให้ได้กล่อมเนาะค่ะเนาะมาเด้อมาเด้อแซ่บ